ถ้าวันนี้คุณอยากรวยจริงๆอยากเป็นมหาเศรษฐีจริงๆคุณดูครูนะครูเอาทุก part เลย เอ็น แอล พี กฎแรงดึงดูดแม่นางกวักองค์พระพิฆเนศหินอะไรที่แบบครูเอาหมดทุกแนวทุกทางเลยค่ะ แต่เวลาเราขอเราต้องให้ให้เป็นครูค่ะอุทิศบุญกุศลให้พี่หินทุกวันน่ะคุณคิดดูสวดมนต์นั่งสมาธิคิดดีพูดดีทำดีฟังเทศฟังธรรม ไปทำบุญที่ไหนหรือร่วมบุญกับใครก็แล้วแต่โอนเงินไปช่วยบุญกับใครก็แล้วแต่อธิษฐานจิตส่งบุญค่ะครูเริ่มส่งบุญตั้งแต่องค์พระนารายณ์มหาราชองค์พระนเรศวรมหาราชองค์พระเจ้าตากสินมหาราชองค์พระปิยมหาราชคุณย่าโมครุฑยักษ์รากสดพญานาคาพญานาคนะคะแล้วก็องค์พระพิฆเนศองค์เทพทันใจพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาพ่อปู่สัตตนาคานาคราชพ่อปู่อนันตนาคราชแม่นางกวักมณีนพเก้าแม่นางกวักสุภาวดีพี่หินพรจากฟ้านะคะแล้วก็บิดามารดาปู่ย่าตายายทวดบรรพบุรุษของข้าพเจ้าพระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนพระแม่ธรณีพระแม่คงคาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกชั้นฟ้าชั้นภูมิเทวดาทุกชั้นฟ้าชั้นภูมินะคะเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้ารวมไปถึงเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสรรพสัตว์ทั้งหลาย นี่เป็นสิ่งที่ครูให้ทุกวัน ให้บุญค่ะส่งบุญค่ะบุญใดที่ข้าพเจ้าทำไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการทำบุญกับพ่อแม่หรือการมาไลฟ์เพื่อแบ่งสิ่งดีให้กับผู้คนหรือบุญจากการที่ข้าพเจ้าอ่ะคิดดีพูดดีและทำดีข้าพเจ้าขอส่งบุญทั้งหมดอะค่ะที่เป็นบุญทั้งทางกายวาจาและใจข้าพเจ้าขอส่งบุญทั้งหมดให้กับทุกท่านที่ข้าพเจ้ากล่าวมาทั้งหมดนะคะพอหลังจากนั้นก็ทำสมาธิสักนิดนึงเพื่อส่งบุญอันบริสุทธิ์นี้หลังจากนั้นกล่าวขออโหสิกรรมค่ะ กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ด้วยกายวาจาใจก็ดีทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ดีข้าพเจ้าขอขมาและขออโหสิกรรมหากกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านโดยตั้งใจไม่ตั้งใจข้าพเจ้าขอ ขอขมาและอโหสิกรรมขอให้ท่านโปรดอดโทษและอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ นี่เป็นสิ่งที่ครูพูดทุกวัน เป็นต่อยหอยแบบนี้พูดไม่ใช่พูด อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ พูดต้องมีใจนึกถึงค่ะเวลาครูพูดและอธิษฐานถึงครูนึกถึงเลยค่ะองค์พญานาคก็คือองค์พญานาคครุฑก็คือครุฑยักษ์ลากสดพญานาคพญานาคาพญานาคีองค์พ่อพิฆเนศคิดตามเลยค่ะ เพราะเราส่งให้ท่านเราให้ท่านก่อนแบบนี้ทุกวันค่ะครูให้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะแล้วครูก็ยังสอนอีกนะ ใครที่บ้านพอจะมีตังซื้อธูปนะคะจุดธูปกลางแจ้งหน้าบ้านวันละเก้าดอกนะคะเพราะว่าเป็นการจริงๆอะค่ะธูปอะอยู่ในใจเราไม่จำเป็นต้องใช้ธูปก็ได้ถ้าบ้านใครไม่สะดวกใช้ธูปแต่เวลาคุณพนมมือคุณห้ามลืมว่าเหมือนมีธูปเก้าดอกอยู่ในมือเหมือนให้มือเป็นดอกบัวพร้อมกับธูปนะคะครูก็กลับมาคิดว่าเฮ้ยเราทำได้ก็จริงแต่ไม่ปราณีตเลยบางทีเรายืนเพราะมันไม่มีธูปเนาะเราก็ยืนไหว้ไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งบุญรับบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไหว้แต่เราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่ปราณีตเลยอ่ะมันมันทำเหมือนตัวเองเป็นทำอะไรลวกๆอ่ะตั้งแต่นั้นมาครูไม่เอาเลยครูจุดธูปเลยทีนี้ไม่เอาต้องจุดธูปจุดธูปตลอดนะคะซื้อมาเป็นใหญ่ๆกลมๆจุดตลอดค่ะ เพราะอย่างน้อยเรามีที่ยึดเหนี่ยว ครูถึงบอกคุณว่าทำไมบางครั้งอะค่ะ เราเจอสถานการณ์บางอย่างแล้วเราถึงผ่านได้โดยง่าย แล้วพอเราเจอสถานการณ์ยากๆแบบนี้ค่ะไม่นานก็จะมีสถานการณ์บางอย่างมาช่วย support ให้สถานการณ์นี้ผ่านไปได้โดยง่าย นี่เป็นสิ่งที่ครูเจอมาตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นครูไม่เคยพลาดค่ะกับการอนุโมทนาสาธุกับทุกบุญของทุกคน ครูนะคะไม่เคยพลาดเลยค่ะ อนุโมทนาสาธุกับทุกบุญของทุกคนนะที่นี้เลยนะคะบุญใดที่ทุกคนทำไม่ว่าจะเป็นสังฆทานเงินสดหรือว่าการทำบุญด้วยทรัพย์ใดๆก็แล้วแต่ข้าพเจ้าขอรับบุญกับทุกท่านนะคะอนุโมทนาสาธุ คุณคะใครได้คะเราได้เพราะเราเบิกบาน เราได้ เราสะสมบุญแบบนี้ค่ะมาเรื่อยๆ นี่ต่างหากค่ะเป็นวิธีการที่ง่ายๆที่ครูอยากมาแบ่งปันคุณไม่ต้องไปเรียนที่ไหนไม่ต้องไปศึกษาที่ไหนเลย เพราะครูเอาเรื่องจริงมาบอกคุณ ครูเอาเรื่องที่ครูเจอจริงๆเกิดขึ้นจริงมาบอกคุณบุญอย่างที่ครูบอกไม่ได้ตั้งต้นด้วยเงิน บุญตั้งต้นที่ความดีก็ได้ค่ะคิดดีพูดดีทำดีให้ออกไปได้กลับมาแบบไหนก็ก็ก็ช่างมันอย่างเงี้ยค่ะวันนี้อย่ามานั่งขอแต่ไม่เคยให้วันนี้ลองมานั่งให้ ถึงไม่ขอก็ได้อะค่ะเออมันสิ้นแบบเด้นะคะ